ได้ไพ่สองดาบ ได้ไพ่ดาบอีกแล้วกรกฎ โอ้โหระวังอุปสรรค ใครป่วยอยู่ระวังป่วย นะครับ ช่วงนี้ไม่สบายใจมีเรื่องเครียด โอ้2-3 วันที่ผ่านมา ระวังไม่สบายมีเรื่องเครียด ถ้าทำออนไลน์ระบบ ปฏิบัติการระบบ การสื่อสารจะติดขัด การงานจะสะดุด นะครับไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่สัปดาห์นี้ กรกฎนะ รักษาใจรักษาสุขภาพไว้หน่อยสัปดาห์นี้มีอุปสรรคหน่อยนะ ครับ โอ้ตำแหน่งบริวารอีกแล้ว ถ้าใครมีพี่น้องลูกเต้า ถ้าไปฟังคนอื่นมากชีวิตเรามันก็แย่เหมือนกันนะ ชีวิตเราเนี่ยจะให้คนอื่นมากำหนดไม่ได้เราต้องกำหนดด้วยตัวเราเอง แต่ถ้าเรามากคนก็มากความ เนื่องจากว่าได้ไพ่พระจันทร์หม่น คนจะราศีกรกฎเนี่ยมีดาวจันทร์มีอิทธิพล ในพื้นดวง ถ้าพระจันทร์ดีก็ดีอันนี้พระจันทร์หม่นก็คือจิตเราจะตก เกิดความกลัว กลัวคนนั้นกลัวคนนี้กลัวคนนั้นเขาว่า กลัวทำไม่ถูกใจคนนั้นกลัวรักษาตัว กลัวผ่าตัดกลัว ใจมันถอด กลัวเรื่องนั้นกลัวเรื่องนี้แล้วก็จิตตก นะครับจะมีคนช่วยครับถ้าเกิดว่าเราไปหาคนที่ให้กำลังใจเราได้ คนช่วยที่เรา เชื่อถือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ช่วยเหลือเราได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกามากนัก นะครับบางคนเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือเราอย่างจริงใจ ไอ้ส่วนช่วยก็คือช่วย นะแต่ส่วนที่ไอ้คนที่ช่วยเราก็ฟังได้ ฟังเขาบ้างไอ้คนที่ไหนที่ไม่ได้ช่วยก็อย่าไปฟังมันมากนะครับ สัปดาห์นี้ ต้องบอกว่าระวังปัญหาเกี่ยวกับความคิดเป็นหลักความคิด สิ่งที่มีปัญหาดั้งเดิมมาถ้าพฤษกรกฎที่มีปัญหาเรื่องการเงินมาก่อนหน้านี้ มันจะแก้ไขได้ไม่จบไม่สิ้น นะแก้ไป ช็อตหนึ่ง ช็อตใหม่มันก็มาอีก นะครับสำหรับคนที่หมุนเงินนะแต่คนไหนที่มีตังค์แล้วมันแปลว่ารายจ่าย มันเสียดายว่ามันจ่ายออกไปเยอะ จะเกิดการเสียดาย ทำให้ขาดความมั่นใจว่างานที่ทำเนี่ยในอนาคตจะพอใช้ไหมเรื่องเงิน ขาดความมั่นใจ ถ้ายังอยู่กับแฟนอยู่อย่าใช้อารมณ์กับแฟนมากนัก ไม่งั้นแล้วแฟนจะน้อยอกน้อยใจต่างฝ่ายอาจมีอาการตึงหรือน้อยใจกันด้วยคำพูดวาจาหรือคำอ้างอิงที่พูดถึงบุคคล ต่างญาติเขาญาติเธอญาติฉันอารมณ์นี้นะอารมณ์นี้เลยนะเพื่อนเธอเพื่อนฉันประมาณนี้ นะครับแต่ปัญหาการเงินก็ยังคลี่คลายได้อยู่ดี นะถ้าเกิดว่า คุณ มีความบาดหมางขัดแย้งกับใคร สัปดาห์นี้ มันจะทำให้เราเก็บไปคิด เครียดได้ นะครับระวังสุขภาพจิตสุขภาพใจและสุขภาพกายเพราะมีดวงไม่สบายหรือนอนสมๆสัก 3-4 วัน บางคนก็ทำงานไปด้วยไม่สบายไปด้วยก็มีนะวันที่ดี ก็คือวันที่2วันที่3ไม่ค่อยดีวันที่4 5ดีวันที่6ไม่สบายใจ สัปดาห์นี้ผมตีให้เป็นกลางๆแล้วกันนะครับ มีดวงไม่สบาย นะครับ ดังนั้นก็ให้กำลังใจ นะถ้าคนไหนสบายดีอยู่แล้วสัปดาห์นี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เจ็บไม่ป่วยนะถ้าคุณเป็นคนมีโรคประจำตัวคุณมีโอกาสไปโรงพยาบาล หรือต้องนอน แต่ถ้าคุณสบายดีแข็งแรงดีสัปดาห์นี้ไม่สบายใจ เพราะเรื่องคนอื่น หรืออยู่ๆตัวคุณเองก็ไม่สบายขึ้นมาทั้งนั้น นะครับโชคไม่เด่น โชคไม่เด่น อันนี้แล้วแต่บุญเก่าได้ไพ่6เหรียญ6เหรียญเป็นบุญเก่า นะ แล้วแต่บุญตกรรมทำแต่งแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีและเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายดังนั้นถ้าใครมีกรกฎที่มีปัญหาเรื่องคดีความถ้าค้าความช่วงนี้จะยืดเยื้อเรื้อรัง นะครับเรื่องเก่าจะทำให้บาดหมางและเสียใจ นะ ไพ่ใบนี้จะมีข้อดีข้อเด่นคือการแผ่เมตตาหรือการให้อภัยเห็นการทำทานโดยไม่หวังผลตอบแทนไหมเนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังให้เงินขอทานขอทานคงไม่มีปัญญาใช้คืนหรอกเขาให้ไปโดยไม่หวังผลอะไรไม่สนด้วยว่าจะเอาไปทำอะไร ดังนั้นนะวิธีแก้ดวงของกรกฎนะบอกวิธีแก้ให้เลยนะคืนนี้สวดมนต์ไหว้พระติดต่อกัน3วัน3คืนถ้าใครสวดอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ให้อธิษฐานเพิ่มไปว่า ให้อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มว่า ก็ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินำส่งมอบให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ใกล้ตัวที่สุดของข้าพเจ้า นะครับแล้วก็โอนเงินไปช่วยเหลือ คนที่ประสบภัยแผ่นดินไหว และแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร นะโอนเงินไปช่วย นะครับคนที่ประสบภัย แผ่นดินไหว หรือคนด้อยโอกาสคนเจ็บคนป่วยอะไรก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ตรงนี้มันเหมาะที่สุดในสภาวะแบบนี้ ความรักคนรักก็ยังโอเคอยู่นะ จริงๆแล้วนะยังมีความรับผิดชอบอยู่ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายใส่กันแต่ไพ่มันขึ้นมาว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เข้าใจกัน ก็ปล่อยไป ถ้าคุณไม่เจ้าอารมณ์ ก็จะดีมาก บางครั้งชาวราศีกรกฎไม่ได้แปลว่าเจ้าอารมณ์แต่แปลว่าร้ายลึก หรือเก็บอารมณ์ไว้ระเบิดทีเดียวไว้รวมเล่ม นะ แต่ถ้าไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นให้อภัยรับรองสบายใจได้ ลองแก้ดวงแบบนี้ดูนะครับไพ่มีไพ่ทั้งพระจันทร์ข้างขึ้นพระจันทร์ข้างแรม ไพ่แบบนี้มันแปลว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์อ่ะ <laughs> สื่อนำโชค มาจากไม่มีมันไม่มี เอาทะเบียนรถแล้วกัน มันอยู่ใกล้ๆรถทะเบียนรถ หรือเลขที่มาจากความฝัน บางคนก็บอกว่าเลขมาจากเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่ช่วงนี้ถ้าคุณเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องเหล่านี้แล้วแต่บุญทำกรรมแต่ง สี นะครับ ถ้าคนที่อยู่บ้านทุกวันหรือทำงานทุกวันเป็นกิจวัตรเนี่ยพยายามไปเที่ยวบ้างออกนอกเส้นทางบ้างไปหาคนนู้นคนนี้บ้างจะดีบ้างสัปดาห์นี้วิธีแก้เกมแก้เคล็ดดวงเนี่ย นอกจากอย่างที่บอกแล้วก็คือต้องออกนอกบ้าน ไปไหนไม่ได้ก็ไปหน้าปากซอย เดินไปสักหน่อยก็ดี นะประมาณนั้นเลขหน้าไพ่คือเลข 2 6 1 8